สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทอด หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นหมักน้ำปลาค่ะ ก็เอาน้ำปลาใส่ก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาไป ช้อนครึ่งก็พอค่ะ แล้วก็ใส่ช้อน เอ่อ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ขยำนะคะ ให้ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเนี่ยเข้ากันกับ หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นนี่ย่าพรก็ทอดเอ่อ จะทอดให้กรอบๆนะคะ หั่นบางๆค่ะ เราไม่หั่นหนามากนะคะ เพราะว่าจะได้กรอบเยอะๆหน่อย แล้วก็ใส่น้ำเย็นไปสักนิดหนึ่ง เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับหมูสามชั้นนะคะ เราก็ใส่พริกไทยป่นหน่อยนะคะ แล้วก็ขยำรวมกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย แล้วก็หมักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ก็เอาแป้งใส่ค่ะ แป้งโรยลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็เขย่าค่ะ ใส่น้ำเย็นสักหน่อยนะคะ ก็เอาหมูค่อยๆใส่ลงไปในกระทะค่ะ ทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ หั่นมะนาวค่ะ แล้วก็บีบน้ำ มะนาวลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวไปลูกหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปค่ะ ใส่หอมแดงไปนะคะ หอมแดงซอย ใส่ข้าวคั่วอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ชิมค่ะ ว่ารสชาติได้ยัง เค็มเปรี้ยวแล้วค่ะ เราก็ใส่ ผักชีฝรั่งกับผักชีไทยนะคะ พอดีที่บ้านย่าพรไม่มีต้นหอม ก็เลยใส่ผักพวกนี้ไป ชิมใหม่อีกครั้งหนึ่ง เปรี้ยว แล้วก็เค็ม หวานน้อยๆนะคะ เผ็ดแล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของย่าพรก็เสร็จแล้ว สามชั้นทอดกรอบนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กับย่าพรบ้างนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ